ในเมื่อคนไข้เท้าเบาหวานเนี่ยชอบเป็นนิ้วเท้าดำเน่าจากเลือดไปเลี้ยงไม่พอ มีผู้ถามว่าแล้วจะตรวจตั้งแต่ระยะแรกได้อย่างไร สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กิตติพันธ์ เลิศเกษม การตรวจระยะแรกนะครับในผู้ป่วยเท้าเบาหวานเนี่ยเพื่อตรวจหาว่าหลอดเลือดตีบตันหรือไม่เนี่ยเราสามารถตรวจได้โดยเครื่องที่เรียกว่าเครื่องวัดตรวจสมรรถภาพหลอดเลือดนะฮะหรือเขาเรียกว่า Ankle Brachial Index หรือเรียกภาษาง่ายว่า เอ บี ไอ วิธีการก็คือการวัดหลอดความดันหลอดเลือดที่ขาเทียบกับที่แขนครับนะครับโดยใช้ตัวตัวอัลตราซาวด์เป็นตัวดูว่าความดันหลอดเลือดเท่าไหร่โดยปกติคนเราเนี่ยหลอดเลือดที่แขนกับที่ขาก็พอๆกันครับแต่โดยเกณฑ์แล้วเขาถือว่าถ้าความดันของหลอดเลือดที่ที่ข้อเท้าเนี่ยหารด้วยแขนเนี่ยน้อยกว่า ศูนย์จุดเก้า เมื่อไหร่ถือว่าผิดปกติถือว่ามีหลอดเลือดตีบผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะครับควรจะได้รับการตรวจหลอดเลือดสมรรถภาพหลอดเลือดอย่างน้อยปีละครั้งนะครับนี่เป็นคำแนะนำเพื่อเราจะได้ดูครับว่าหลอดเลือดมีตีบตันหรือไม่นะครับแล้วก็เป็นการติดตามกันทุกปีว่าแนวโน้มหลอดเลือดตีบตันเนี่ยเป็นมากขึ้นประการใดเพราะเรารู้ว่าถ้าหลอดเลือดตีบตันอย่างที่ผมบอกกล่าวไว้นะครับท่อน้ำไปเลี้ยงต้นไม้นะครับน้อยสุดท้ายต้นไม้ก็จะแห้งตายก็เหมือนกันครับสุดท้ายนิ้วเท้าก็จะดำเน่าหรือมีแผลแล้วก็ไม่หายครับไปชนอะไรนิดๆหน่อยๆเกิดแผลไม่หายก็จะเป็นเพราะว่ามีหลอดเลือดตีบตันดังนั้นเราถึงต้องมีการตรวจตั้งแต่ระยะแรกนะครับด้วยเครื่องการตรวจ เอ บี ไอ นี้ครับผลการตรวจในผู้ป่วยรายที่ผ่านมาจะเห็นว่าผลการตรวจเนี่ยนะฮะด้านขาขวาเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์เก้า ครับขาซ้าย หนึ่งจุ จุดศูนย์แปด ดังนั้นอยู่ในเกณฑ์ปกติครับ ไม่ได้น้อยกว่า ศูนย์จุดเก้า ดังที่ผมกล่าวไว้ ซึ่งท่านในผู้ป่วยเบาหวาน ถ้าผลตรวจออกมาดังกล่าว ก็สบายใจได้เลยครับว่าไม่มีหลอดเลือดตีบตันประการใด ครับ จากภาพที่ท่านเห็นนะครับ จะเห็นว่าการวัดสมรรถภาพหลอดเลือดหรือ เอ บี ไอ เนี่ย เป็นเหมือนกันกับการวัดความดันที่เมื่อท่านไปโรงพยาบาลฮะ ก็คือการวัดความดันแขนสองข้างขาสองข้าง ไม่มีการเจ็บปวดอะไร เพราะไม่ได้มีการทิ่มแทงอะไรทั้งนั้น ไม่มีการเสียเลือดทั้งนั้น องค์กรเกี่ยวกับเบาหวานแนะนำว่าควรจะตรวจ เอ บี ไอ อย่างน้อยปีละครั้งในผู้ป่วยเบาหวาน จึงขอเชิญชวนนะครับ ท่านที่เป็นเบาหวานมาตรวจ เอ บี ไอ ปีละครั้งครับ สวัสดีครับ